สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ร่วมเปิดโครงการจัดตั้งสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตฉะเชิงเทรา เตรียมยกระดับการพัฒนากำลังคนด้านนวัตกรรมขั้นสูง รองรับการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี โดยมีเลขาธิการ อี อี ซี ได้เข้าร่วมงานพร้อมกล่าวเปิดโครงการ ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากผู้บริหารระดับสูง ด้านการอุดมศึกษาและวิทยาศาสตร์ ร่วมแสดงวิสัยทัศน์ การพัฒนากำลังคนของประเทศ โครงการดังกล่าวนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และโรงเรียนพาณิชย์วิทยา มุ่งพัฒนาพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมเป้าหมายในพื้นที่ อี อี ซี พร้อมยกระดับพื้นที่สู่เมืองอัจฉริยะ และฐานการเรียนรู้แห่งใหม่ในภาคตะวันออก วิทยาเขตแห่งนี้จะเป็นแหล่งผลิตบุคลากรคุณภาพสูง ที่ตรงกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม เสริมสร้างสมรรถนะกำลังแรงงานไทย ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันระดับประเทศและสากล และเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนา อี อี ซี เพื่อประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่และในประเทศระยะยาว สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ร่วมอภิปรายขับเคลื่อนแผนสิ่งแวดล้อม อี อี ซี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มุ่งบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน โดยทางด้านนางนวรส ปรักมสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักแผนภาพรวม สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ได้เข้าร่วมบรรยายการประชุมสัมมนาแผนสิ่งแวดล้อม อี อี ซี ซึ่งการประชุมจัดขึ้นที่จังหวัดชลบุรี และจัดผ่านระบบออนไลน์ โดยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีเป้าหมายสร้างความเข้าใจร่วมกัน ในแนวทางการขับเคลื่อนแผนสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ของ อี อี ซี พร้อมเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และพื้นที่สีเขียว รวมไปถึงการดูแลสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจ โดยครั้งนี้มีผู้แทนจากภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนเข้าร่วมกว่า ห้าสิบ คน สะท้อนความร่วมมือทุกภาคส่วนในการพัฒนา อี อี ซี อย่างสมดุลและยั่งยืน อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจของ อี อี ซี นั่นคือการได้เข้าร่วมงาน Vision to Screen Hollywood Edition เดินหน้าพัฒนากำลังคนด้านอุตสาหกรรมสื่อและภาพยนตร์ โดยมีเลขาธิการ อี อี ซี เข้าร่วมงานที่โรงแรม The Ritz-Carlton กรุงเทพมหานคร งานนี้จัดขึ้นเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลของประเทศไทยสู่มาตรฐานระดับโลก โดยมีเป้าหมายการพัฒนาศักยภาพบุคลากรไทย ให้สามารถทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญในระดับนานาชาติ ภายในงานได้รับเกียรติจากผู้แทนระดับสูงจากภาครัฐ ภาคธุรกิจ และภาคการศึกษา ทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วมงาน ซึ่งมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ และประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญ ด้านภาพยนตร์ในระดับฮอลลีวูด ทั้งนี้ สกพอ เห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ในฐานะกลไกเศรษฐกิจใหม่ของประเทศ โดยจะมุ่งผลักดันเมืองใหม่ อี อี ซี ให้เป็นศูนย์กลางการถ่ายทำภาพยนตร์และสื่อระดับโลก ควบคู่กับการพัฒนากำลังคนที่มีทักษะสูง และตรงตามความต้องการของอุตสาหกรรมด้วย ทั้งนี้เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยในเวทีสากลอย่างยั่งยืน และในวันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมคลิปวิดีโอการขับเคลื่อน อี อี ซี Model เริ่มจากการศึกษาความต้องการแรงงานตามเป้าหมายการลงทุนในอุตสาหกรรมยุคใหม่ และการเชื่อมโยงเครือข่ายกลุ่มเล็กๆ จากสถาบันการศึกษาและภาคอุตสาหกรรม ที่ทำความเข้าใจร่วมกัน โดยเป็นการมุ่งปรับสร้างแลนด์สเคปและสร้างระบบนิเวศการศึกษา พัฒนาทักษะยุคใหม่ ให้ยกระดับปรับสร้างสมรรถนะตรงตามความต้องการของระบบงานจากการลงทุนในยุคใหม่ๆค่ะ
ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมสมัยใหม่ ในช่วงรอยต่อปลายทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ กับต้นทศวรรษ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถือเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประเทศ รัฐบาลในขณะนั้นได้ประกาศพระราชบัญญัติพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เมื่อพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อสร้างพื้นที่นำร่องการลงทุน และการพัฒนายุคใหม่ใน สาม จังหวัด ชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทรา หลังจากนั้น สำนักงาน อี อี ซี ได้เดินหน้าปรับพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่ในพื้นที่ ทั้งระบบสาธารณูปโภค การคมนาคมโลจิสติกส์ และโครงข่ายสื่อสาร ห้าจี เพื่อรองรับอุตสาหกรรมยุคใหม่ พร้อมกำหนดกรอบ สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมาย ซึ่งต่อมาพัฒนาเป็น ห้า คลัสเตอร์อุตสาหกรรมหลักของประเทศ การลงทุนขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะภูมิทัศน์อุตสาหกรรมไทยเท่านั้น แต่ยังทำให้เห็นชัดเจนว่า ระบบการศึกษาไทยจำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะขณะนั้นกำลังคนยังยืนอยู่บนฐานการผลิตแบบแรงงานเข้มข้น ที่รองรับเพียงอุตสาหกรรมระดับ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง สองจุดศูนย์ ขณะที่โลกก้าวสู่เทคโนโลยีขั้นสูงอย่างรวดเร็ว การปรับสร้างบุคลากรแบบ EEC Model จึงเกิดขึ้น เป็นปฏิบัติการสร้างคนและระบบการศึกษาใหม่ ให้สอดรับกับการลงทุนและโครงสร้างอุตสาหกรรมยุคใหม่อย่างแท้จริง โดยเริ่มจากการวิเคราะห์ความต้องการกำลังคนตามทิศทางของอุตสาหกรรมยุคใหม่ที่เข้ามาลงทุน จากนั้นเชื่อมโยงเครือข่ายกลุ่มสถาบันการศึกษา และภาคอุตสาหกรรมที่ลงทุนในพื้นที่มาทำความเข้าใจร่วมกัน เพื่อมุ่งปรับสร้าง landscape เพื่อวางระบบนิเวศสำหรับพัฒนาทักษะยุคใหม่ ให้ตรงกับความต้องการของตลาดงานจริง ในช่วงแรก EEC Model ถูกแบ่งเป็น สอง รูปแบบ รูปแบบแรก EEC Model Type A เป็นความร่วมมือเชิงลึกระหว่างสถานศึกษาและภาคอุตสาหกรรม ตั้งแต่การคัดเลือกนักศึกษา การออกแบบหลักสูตร จนถึงการเรียนรู้ภาคปฏิบัติในสถานประกอบการจริง โดยมีผู้ประกอบการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการศึกษาทำให้นักศึกษามีทักษะและสมรรถนะตรงตามความต้องการของอุตสาหกรรม เมื่อจบการศึกษาจึงสามารถเข้าทำงานได้ทันที มีรายได้สูง และมีเส้นทางอาชีพที่มั่นคง ส่วนที่ สอง คือ EEC Model Type B เป็นการสนับสนุนการฝึกอบรมระยะสั้น ที่มุ่งปรับสร้างทักษะใหม่ ให้กลุ่มคนที่ทำงานอยู่ไม่จำเป็นต้องออกจากงาน ให้แรงงานสามารถปรับตัวเข้ากับรูปแบบการทำงานของอุตสาหกรรมสมัยใหม่ และห่วงโซ่อุปทานของกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย เป็นความร่วมมือ ระหว่างสถานศึกษาและสถานประกอบการ โดย EEC สนับสนุนค่าใช้จ่ายร้อยละ ห้าสิบ เพื่อช่วยให้อุตสาหกรรมปรับตัวได้ทันเวลา รักษาการมีงานทำของแรงงาน และเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศตามเป้าหมาย ปัจจุบัน EEC Model ได้มีการเพิ่มการฝึกอบรมระยะสั้นกลุ่มทักษะใหม่ คือ Type C โดย EEC จะสนับสนุนค่าใช้จ่ายการฝึกอบรมที่สร้างทักษะสมรรถนะใหม่ ให้กับกลุ่มแรงงานที่กำลังจะเข้าสู่ระบบงาน หรือที่ว่างงานอยู่ ให้เข้าสู่ระบบงานในอุตสาหกรรมเป้าหมาย และเมื่อบริษัทรับเข้าทำงาน บริษัทจะชำระคืนค่าฝึกอบรมให้กับ EEC EEC Model ยังช่วยขับเคลื่อนการยกระดับทักษะพื้นฐานในโรงเรียนกว่า แปดร้อย แห่งในพื้นที่ ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในด้านการเรียนรู้ สาม ภาษา STEM และ Coding ผ่านการอบรมครูอย่างต่อเนื่อง ในระดับอาชีวะและอุดมศึกษา ได้ผลักดันหลักสูตรแบบโมดูล ร่วมกับภาคอุตสาหกรรม และขับเคลื่อนระบบ credit bank ร่วมกับสถาบันการศึกษา เพื่อให้ทักษะที่เรียนตรงความต้องการ มีเส้นทางการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น สอดคล้องกับชีวิตและงานจริง ลดปัญหาทักษะไม่ตรงกับความต้องการของตลาด และยังได้รับการขยายผลต่อโดยกระทรวงศึกษา และกระทรวงอว พร้อมจัดตั้งศูนย์ความเชี่ยวชาญอุตสาหกรรม EEC Nets เพื่อพัฒนากำลังคนที่ตอบโจทย์การลงทุน และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จากปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบัน EEC Model ได้รักษาการมีงานทำในอุตสาหกรรมสำคัญของประเทศ พร้อมกับสร้างกำลังคนยุคใหม่เข้าสู่ระบบงานเกือบ สองแสน คน สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจหลายแสนล้านบาทในอุตสาหกรรมเป้าหมาย เสริมความแข็งแกร่งของห่วงโซ่อุปทาน EEC Model คือการสร้างคน สร้างการศึกษา สร้างงาน ที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบให้กับผู้เรียน สถาบันการศึกษา และผู้ประกอบการในทุกอุตสาหกรรมเป้าหมาย เพื่อวางรากฐานความก้าวหน้าอย่างยั่งยืนให้กับประเทศไทย ในระยะยาวอย่างแท้จริง